พี่เกดคะขอถามเกี่ยวกับเรื่องของการใส่บาตรออนไลน์หน่อยค่ะ ว่าถ้าเราไม่ได้ใส่บาตรด้วยตัวเองเนี่ย เพียงแค่โอนเงินไปแบบเนี้ยเราจะได้บุญไหม ถ้าตามไอเดียของพี่เกดนะคะ เราได้บุญแน่นอนค่ะ พี่เกดขอถามกลับก่อนอย่างนี้กันละกันว่า ตอนที่เราโอนเงินไปร่วมบริจาคช่วยน้ำท่วมอย่างเงี้ย เราได้บุญไหม เราโอนเงินไปให้กับสภากาชาดเราได้บุญไหม เราโอนเงินไปฝากแม่ชีนะคะ หรือแอดมินที่สถานธรรมยางงามเขียนแผ่นทองเอาไปหล่อทองเอาไปหล่อพระให้กับเรา เราได้บุญไหม แอบเห็นอะไรไหมคะ เหล่านี้ต่างๆเนี่ยเราใช้การโอนเงินไปทั้งนั้นเลย แต่บุญมันก็เกิดขึ้นเรียบร้อย บุญเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เรามีจิตที่คิดจะร่วมบุญแล้วค่ะ มีจิตที่คิดจะร่วมโอนไปหล่อพระ โอนไปบริจาคเลือดนะคะ ไปให้กับสภากาชาดช่วยเหลือคนเกี่ยวกับเรื่องเลือด เหล่านี้มีบุญเกิดขึ้นแล้ว คราวนี้บุญจะเกิดขึ้นต่อเนื่องก็ต่อเมื่อเรานึกถึงผ่านไปแล้ว 3 วัน 10 วัน เราก็ยังนึกได้ว่าโอ้ยตอนนั้นนะไปใส่บาตรมา ตอนนั้นโอนให้กับสภากาชาดอุ้ยโอนช่วยเหลือเด็กกำพร้านะคะ นึกถึงทีไรสุขใจทุกทีตอนนั้นละค่ะ บุญก็ไหลเข้า นึกแล้วอิ่มใจบุญก็ไหลเข้าทันที คราวนี้กลับมาตรงนี้ก่อนว่า เอ๊ะทำไมเราถึงคิดว่าการฝากโอนเงินไปใส่บาตรออนไลน์เราจะไม่ได้บุญ อาจจะเป็นไปได้อย่างนี้ไหมคะว่า โดยจารีตเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เหล่านี้สมมุติเราจะไปปิดทองพระเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ต้องไปปิดทองด้วยตัวเองใช่ไหมคะเราจะไปจุดธูปไหว้พระไปขอพรเนี่ยเราก็ทำด้วยตัวเองจารีตเดิมๆเนี่ยการใส่บาตรเนี่ยใครจะใส่คนนั้นก็ต้องไปใส่เองแต่คราวนี้ตั้งแต่ยุคโควิดแล้วก็อาจจะเป็นการตลาดเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญเนาะที่มันมีเกิดขึ้นมาซึ่งพี่เก๋ว่าก็ดีนะเป็นทางออกให้กับคนที่อยากทำบุญแต่ไม่มีเวลาไปนะคะตรงนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการที่ไม่ได้ไปใส่บาตรด้วยตัวเองเอ๊ะแล้วบุญมันจะเข้าหรือเปล่านะคะถ้าเป็นไอเดียของพี่เกดนะอย่างสมมติว่าพี่เกดเนี่ยจะฝากคนคนนึงเขียนแผ่นทองเนี่ยพี่เกดเนี่ยจะไม่ฝากคนที่แบบเหมือนซ้อมลูกเมียด่าผัวเป็นว่าเล่นหรือขี้เมาหยำเปหรือคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักอะค่ะพี่เกดก็จะแบบโอ้ฝากแม่ชีดีกว่าฝากพระที่พี่เกดศรัทธาหรือนับถือหรือฝากคนที่พี่เกดมั่นใจว่าเขาเป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตรงนี้เป็นไอเดียอย่างหนึ่งที่เราอาจจะเลือกคนหรือเลือกเจ้าที่ เขารับจ้างใส่บาตรให้เราไม่ใช่รับจ้างเนาะก็คือแบบเหมือนเป็นธุรกิจที่แบบใส่บาตรออนไลน์ให้เราก็เลือกสักนิดนึงเลือกคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการเชื่อมบุญให้ถึงกันเพราะเวลาเขาทำให้เราเขาก็อาจจะมีความใส่ใจนะคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสมมติมาจ้างพี่เกดอย่างเงี้ยพี่เกดก็โอ้ใครก็ตามที่ฝากลูกมาใส่บาตรนะคะขอบุญนี้ถึงพร้อมโดยเสมอเหมือนเทียบเท่ากันทุกประการขอให้เขาโชคดีสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานแอบเห็นอะไรไหมคะหรือถ้าสมมติอยู่ๆเราก็ไปฝากคนที่แบบซ้อมลูกซ้อมเมียขี้บนนะคะขี้หงุดหงิดอย่างเงี้ยพอเขาใส่เนี่ยอารมณ์บุญเขาตัดปุ๊บเนี่ย เงินที่เราฝากไปอะค่ะเราอะได้บุญอยู่แต่ว่าพี่เกดก็ดูว่ามันมีความหม่นหมองเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็ อาจจะเป็นไอเดียในการที่ถ้าพี่เกดทำนะพี่เกดก็จะเลือกคนที่น่ารักน่ารักในการฝากเงินเข้าไปทำบุญอย่างเช่นบางทีเราฝากเงินเพื่อนไปใส่ซองกฐินนะเราก็จะแบบรู้สึกว่าโอ้คนนี้เรายินดีกับเขาจังเลยเราเอ็นดู enjoy กับเขาจังเลยเราก็จะฝากเงินคนนี้ไปคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียดังนั้นทำบุญออนไลน์ยังไงก็ได้บุญโอนเงินไปทำบุญเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะโอนเงินไปทำบุญไม่ว่าจะบุญใดๆบุญมันก็เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะจากเจตนาที่อยากจะสร้างบุญหรือทำกุศลของตัวเราคราวนี้บุญจะไหลเข้าหรือเปล่าก็อยู่ที่ตัวเราเนี่ยสบายใจและนึกถึงบุญนั้นได้ไหมบุญต่างๆนะคะที่เราทำเอาไว้ก็เป็นก้อนบารมีที่เราเพียรสร้างเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเล็กจะน้อยไม่ว่าจะการสวดมนต์โอนไปมูลนิธิต่างๆนะคะซื้อข้าวให้ป้าข้างบ้านซื้อยาดมให้แม่บ้านซื้ออะไรต่อมีอะไรให้ยามพวกอย่างเงี้ยเป็นบุญทั้งหมดเลยแล้วท่านนึกถึงนะคะมีก้อนบุญเกิดขึ้นแล้วพอนึกถึงปุ๊บบุญนั้นจะไหลเข้ามาที่ตัวเราทำไมบุญต้องไหลเข้ามาคะก็เพื่อให้อานิสงส์ของบุญบารมีนั้นนะคะเกิดเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของตัวเรานะคะใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงบุญอันนั้นก็จะกลับมาหนุนนำและส่งให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นไปตามกรรมที่เราทำก็คือตามบุญที่เราทำอยู่แล้วนะคะดังนั้นใครก็ตามที่รักษาใจให้เบาสบายได้ยาวนานก็แปลว่าเป็นคนที่ดึงเอาบุญที่เคยทำเข้ามาเนี่ยได้เยอะมากบุญอันเนี้ยจะผาดแสงนะคะกลายเป็นคนที่แบบดูมีแสงมีออร่าเนาะหนึ่งอันที่สองก็คือแบบจะมีเกราะแก้วนะคะเกราะวิมานแก้วเนี่ยครอบตัวเองทำให้มีความเรืองรองแล้วจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำคืออะไรคะหลวงปู่คะรวมบารมีบุญทั้งหมดที่ลูกเคยสร้างสมมาเชื่อมเข้ากับของคนอื่นๆเก็บไว้ที่คลังของหลวงปู่นะคะหลวงปู่รวมเอาไว้นะแล้วก็จื๊บรวมผ่านรูปนามของลูกออกมาแล้วก็ครอบวิมานให้ตัวลูกแล้วแผ่ออกไปให้เหล่าภพภูมิทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุใครก็ตามที่อยากได้บุญนี้เพื่อปรับภพเปลี่ยนภูมินะคะมาเอาไปได้ตลอดเลยค่ะแอบเห็นไหมคะว่าทำบุญแล้วก็เอาบุญมาใช้ให้เกิดประโยชน์ถ้าไม่เอาให้ตัวเองก็เผื่อแผ่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะเพราะเขาจะได้ก็ต่อเมื่อมีคนที่มีรูปมีนามอย่างเราเนี่ยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแจกจ่ายเขานั่นเองค่ะ ก็ขอให้สบายใจหวังว่าจะได้ไอเดียและมองเห็นภาพเนาะว่าการโอนเงินไปใส่บาตรออนไลน์ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการโอนเงินไปบริจาคเลือดการโอนเงินไปร่วมงานหล่อพระการโอนเงินไปร่วมสร้างหลวงปู่ดูกับหลวงตาไม้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้ไปขนอิฐขนปูนนะคะไม่ได้ไปซื้อปูนด้วยตัวเองแต่เราก็รู้สึกได้บุญนะคะทุกครั้งที่เห็นรูปลักษณ์ที่กำลังสร้างขึ้นหรือเห็นพิธีตอนหล่อพระเนี่ยเราสุขใจ ดังนั้นนึกถึงบุญให้ออกบุญก็จะกำเนิดเกิดขึ้นแบบไม่ใช่บุญอ่ะมันกำเนิดเกิดขึ้นอยู่แล้วบุญที่กำเนิดเกิดขึ้นนั้นจะได้ไหลย้อนเข้ามาบรรจุอยู่ที่ใจของเราทำให้เรามีความอิ่มใจละมุนละไมสบายใจไปด้วยไอบุญที่เราได้สร้างขึ้นนะคะหวังว่าจะได้ไอเดียแล้วก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับคำถามด้วยนะคะอันนี้เป็นคำถามใน inbox ที่ถามเข้ามาแล้วก็จะพยายามไล่ตอบให้ค่ะมาฝึกจิตนะคะพิชิตใจให้เป็นคนที่มีความเบาฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งและบันทึกบุญเก่งๆไปด้วยกันนะคะสาธุค่ะ